วันนี้พี่เสรีชนคนสร้างงานนะครับจากร้าน เสื้อผ้ามือสองจะมาทอดแห
อ่ะหนูหนูถอยไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟโดนหนู
ฮิวโก้เถิบออก
โชว์เด็กฝรั่งสองคนนี้
ต้องใช้
อ่ายืนดูยืนดู
มาดูกันสิว่าเราจะได้กี่ตัว
สองสามโอ้ย
โอ้ยบานดีสวยงาม
อืมยากนะเนี่ย
มาทายกันสิว่าได้กี่ตัวมาติดว่าได้กี่ตัว
ไม่บอก
อ้าวก็ได้กี่ตัว
ล้านหนึ่ง
โอ้โห
ล้านหนึ่งเหมือนกัน
โอ้ย
คิดคิดคิด
อืม
ไม่ใช่ตกปลาได้งูนะ
อ่าเออ
มีฮิวโก้ยังฝังใจกับงูเมื่อคืนอยู่เลย
ลุงแป๊ะบอกว่า น่าจะได้สัก
ที่ไหนนั่งตรงไหนงู
สิบตัว
เมื่อวานอ่ะ
อยู่ตรงไหนเล่าให้ลุงวินฟังสิ
มันเลื่อยมันเลื้อยมัน
มันเลื้อยในน้ำใช่ไหมคะแล้วหนูอยู่ข้างบน
อืม
อ๋อ
อยู่ในน้ำทำอะไร
ตกปลาได้งู
แล้วหนูเอาเบ็ดขึ้นไป
โอ้
เอามาขึ้นเบ็ด
มีดุ้งดุ้งอยู่ สิบตัวน่าจะถึง
ฮิวโก้ระวัง
ถึงไหม
จับอยู่
อืมอย่าพลาดละกัน
<laughs> โถ่เอ้ย
อืม
เราไม่ใช้วิธีการตกแล้ว เราใช้ทอดเอาดีกว่า
ลุ้นลุ้นลุ้น
ตอนนี้เราอยู่ที่
ทำไมไก่มันขัน
ระเบียงไทย บางปะอินอยุธยานะครับ
แม่ไม่รู้เลยเถียงไก่เอ็กอะ
เหรอ
อยู่ตรงนี้
อ่าอ่า
ป่า เห็นไหม
ที่ระเบียงไทยนี่ก็คือร้านอาหารนะครับ สไตล์บ้านๆ
ว้าย
กี่ตัว
นี่ก็เห็นปลามันดุกดิก
หนึ่งแล้วเห็นแล้วหนึ่งตัวแล้ว
หนึ่งตัวแล้ว
หนึ่งตัวสองตัว
สอง
สอง
ก็ดีนะครับ สามสี่ห้าหกโอ้ย
อุ้ยเยอะรอบนี้
เฮ้ย
ไม้อะไรวะ
เป็นสิบตัว
เฮ้ยปลากระลังมาด้วยเฮ้ยปลากระลัง เฮ้ยปลากระลัง เฮ้ยหวานเบ็ดเลยวะ
กี่ตัวสิบได้ ไป มาช่วยกันแกะปลา
เนี่ยไก่
แกะตรงนู้นที่เดิม
เฮ้ยปลากระลัง
ไปที่เดิม นี่วิ่งหนีเลย
เฮ้ย เฮ้ยปลากระลัง
กล้าม
เหมือนที่เราเคยตกได้อะ
นับเฟกกี่ตัว
มันขออันนี้แป๊บนึง
เท่าที่เห็นก็ประมาณสักสิบตัว
ไปทอดเลย
อืม
ทอดกรอบทอดกรอบ
ถุงน้ำ